ก็จะใช้รองพื้นของ Wet n Wild ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นเนื้อครีมนะคะ ฟองน้ำนะคะเกลี่ย ตัวนี้มันจะแบบว่าปกปิดได้ดีมากค่ะ จากนั้นนะคะ ใหม่ก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ส่วนคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ เป็นของ Maybelline นะคะ สีที่ใหม่เลือกใช้เป็นเบอร์ยี่สิบห้า Medium นะคะ จะใช้ contour ของซิกตัวนี้นะคะ เปิดมาหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ palette มันมีหลายสีมากนะคะ ใหม่จะเลือกใช้สีตรงกลางตัวนี้นะคะ โดยใช้แปรง นิดเดียวนะคะ ทาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ใช้อันนี้นะคะ นั้นใหม่ใช้แป้งฝุ่นของนิกนะคะ ที่ใหม่ใช้วันนี้จะเป็นของสีจันนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สีที่ใช้จะเป็น Daydreaming นะคะ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ พาเลตตาวันนี้นะคะ ที่ใหม่ใช้เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นของท้านะคะ ก็คอลเลกชันเขาก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะวานตัวนี้นะคะ ก็ใช้สีดำนี้นะคะ ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หลังมือค่ะ แตะหลังมือนะคะ ใช้แปรง ว่าเป็นรูปครึ่งกลมนะคะ มันก็ใช้สีทองเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ โอ้ยสีเลิศมากแบบโหยทองสุดๆ แทบลงมาแบบเนี้ย ตัวนี้นะคะใน เราก็ใช้สีน้ำตาลตัวเดิมนะคะ ตัวเดิมนะคะ ใช้พู่กัน นะคะ พู่กันนี่ค่ะที่ว่า ทาขอบตาด้านล่างนะคะ อายไลเนอร์ของ Intuit ใช้แปรงอันนี้นะคะ แตะสีดำ แล้วก็ทาตาด้านล่าง Liner Into It นะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็น waterproof นะคะ นะคะ ใหม่ก็จะใช้คิ้วนะคะของ Into It นะคะ รุ่นนี้ palette เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สีดำกับสีน้ำตาลนะคะ ใช้แปรงนะคะ นั้นใหม่ก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ แบบนี้นะคะ ให้เราแตะ ไม่ให้เราเอาไปจิ้มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ใช้ครั้งต่อไปแล้ว มันจะเป็นสีนะคะ แล้วก็เอามาทา ก็ใช้แป้งนะคะ การตบ เกลี่ยก่อน แล้วก็หน้าผาก แบบนี้นะคะ นะคะใหม่ใช้ contour ตัวนี้นะคะ ของ Wet n Wild นะ เปิดมาเป็นแบบนี้นะคะ ในการ contour กรามอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องเก็บให้หมดนะคะ เพราะว่า เราจะได้มีขอบหน้าที่โค้งแบบว่าดูแบบว่า เรียวสวยนะคะ ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ที่ใหม่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Benefit ตัวนี้นะคะนี้นะคะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีมันจะมีคอลเลคชันมีเยอะมากค่ะ มี contour มีอะไร แต่ใหม่ก็ใช้ไฮไลท์ที่เป็นเนื้อครีม จริงๆเขามีเนื้อเจลให้ด้วยนะคะ เราต้องหามุมแสงให้เจอค่ะ ถ้าเราหามุมแสงเจอเราก็จะไฮไลท์สวย เพราะว่าใหม่จะติดจากปัดไฮไลท์กับปัดแก้มก่อนก่อนหลัง ก่อนที่มันติดขนตา เพราะว่ามันจะได้ไม่มีฝุ่นไปเกาะขนตาเรานะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งขนตาใหม่ใช้ของ ซาซ่าตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ซื้อมาแล้วมันมันเบามากค่ะ คือมันเลิศจริงๆ แบรนด์นี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ <laughs> จากนั้นนะคะใหม่ก็จะใช้ตัวนี้นะคะในการ เก็บรายละเอียดทีหนึ่งนะคะเป็น จากนั้นไหมให้ตามันดูแบบฉ่ำยิ่งขึ้นนะคะไหมก็จะใช้ palette ของทาตัวเดิมนะคะ แต่ว่าไหมเลือกเป็นสี ขาวตัวนี้นะคะทา palette นี้เขาสีตาเขาชัดแบบนะคะ เกลี่ยอีกทีหนึ่งไม่งั้นถ้าตาเรามันเล็กไปไหมก็จะใช้ลิปนะคะลิปที่ไหมใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นของนี่เลย โฟร์ ทู ยู นะคะ สีที่ไหมเลือกใช้จะเป็น Bloody Hot นะคะ ฮอตไหมคะ ฮอตสมชื่อไหม Bloody Hot นะคะ จากนั้นนะคะไหมก็จะใช้ของ Intuit ตัวนี้นะคะ เป็น eyeliner นะคะ สีดำไหมจะมาจุดตรงนี้นะคะ นี่ เลิศสุดๆนะคะ เอาเป็นว่า สาวๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ หรือว่าจะติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ใหม่ดีเข้ามาตอบให้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับสาวทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไม่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ